พามาดูต้นมะเขือพวงครับ เช้านี้ ออกดอกเต็มไปหมด หลังจากรดน้ำหมัก ชีวภาพที่ได้ทำไว้ น้ำหมักจุลินทรีย์ โดยการ ใช้หน่อกล้วย และพืชผัก ที่เหลือจากครัวเรือนมาหมัก รวมกันทิ้งไว้หนึ่งเดือน เอามาลดเมื่อหลายวันก่อน จากต้นเล็กๆ ก็ได้แตกกิ่งสาขาเป็นพุ่มใหญ่ครับ นี่ครับ รวมทั้งเราก็ได้ใช้น้ำหมักผลไม้ร่วมด้วย ก็ออกดอกออกผล ตอนนี้เริ่มจะออกดอกเยอะ นี่แค่ต้นเดียวนะครับ ออกทุกช่อ เพราะการ เร่งของน้ำหมัก ที่สร้างกิ่ง โดยไม่ใช้ปุ๋ย แม้แต่นิดเดียว แต่ดินก็ร่วน เพราะว่าเรา ผสม หญ้า ที่ สับออกมาที่ขึ้นมาแล้วสับ แล้วก็เอาดินมาถมหมักไว้แบบธรรมชาติ ผ่านไปเดือนสองเดือน ก็เป็นปุ๋ยให้ต้นไม้โดยธรรมชาติครับ เหมือนต้นไม้บนเขาไม่ต้อง รดน้ำใส่ปุ๋ยก็โต นี่ครับ เขาจะออกดอกเป็นพุ่มดีครับ ออกดอกใหญ่ก็ จะเป็น มะเขือช่อที่เป็นพวงใหญ่ๆ อันนี้ก็มีผลบ้างแล้วครับ ชุดก่อนนี้ก็เป็น ออกดอกมาก่อนก็ยัง ช่อไม่ใหญ่ แต่ชุดนี้จะช่อใหญ่ครับ เพราะว่าเราเร่งด้วยน้ำหมัก ผลไม้ไปด้วย พร้อมทั้งน้ำหมัก ที่ผสมทำจากหยวกกล้วยและ น้ำหมัก ที่ทำจาก เศษผัก จากครัวเรือนมาหมักอะไรก็ได้ครับหมัก มันจะเป็นเมื่อย่อยสลายก็จะเป็น ธาตุไนโตรเจน รวมทั้งย่อย ดินให้ ร่วนซุย กำจัดเชื้อราได้ด้วย ในดินก็จะทำให้ มะเขือหรือพืช ไม่เป็นเชื้อราสังเกตครับยอดใหม่ๆจะไม่เป็น แต่ใบเก่าอันนี้ครับ เขาเคยเป็น แต่เราไม่ได้เด็ดทิ้ง ปล่อยให้เขาหล่นแต่ถ้ามีเวลาเราก็เด็ดทิ้งไปครับ อันนี้เป็นเชื้อราเก่า เรารดน้ำ หมักก็จะช่วยกำจัดเชื้อราได้ด้วย ยอดใหม่ๆมะเขือก็จะเขียว อันนี้ไม่รู้ว่าแสง ย้อน จะเหลืองหรือเปล่าแต่ต้นเขาเขียวครับสมบูรณ์ ออกดอกออกกิ่งกันยัน พื้นดิน ออกลูกช่อครับต้นเดียวก็ น่าจะพอกิน ก็ไม่ได้สะสางครับ โคนต้นก็รก เพราะว่ามีหญ้าขึ้น ก็จะปล่อยแบบธรรมชาติทำทุกวันก็ไม่ไหวเขาขึ้นไวมากเพราะว่าดินดี ดินร่วน หญ้าก็เลยชอบ มีเวลาเราก็ถางครับจะได้ดูสวยงาม นี่ครับ ไอ้ที่ออกผลมาก็ ก็มี นี่ครับฤทธิ์น้ำหมัก ยอดจะสวย เชื้อราจะไม่มีรบกวน ถ้าได้ลดราดบ่อยๆ ไม่ต้องใช้ น้ำหมักไล่แมลงก็ ไม่มีผล แต่ให้ดีเราจะใช้ทุก สามสี่ วันน้ำหมักไล่แมลงก็จะดีเพื่อกันไว้ก่อน ไม่ให้แมลงมาวางไข่ หรือมาเจาะกินน้ำเลี้ยง อย่างพวกแมลงหวี่ขาวตัวร้ายครับ ที่บินกันว่อนๆช่วงเช้าๆเรามาดูในสวน ถ้ามีแมลงบินขาวๆนั่นแหละครับ ยิ่งเป็นพริกก็จะ เป็นโรคทั้งแปลงได้ถ้าเราไม่พ่นน้ำหมัก ไล่แมลงบ่อยๆที่ทำจากยาเส้น หรือ ใบสะเดา ที่มีรสฝาด เช้านี้ก็ มา อัปเดตให้ดูต้นมะเขือที่ลดราด น้ำหมักจากต้นโทรมๆครับ จากต้นนี้ที่เคยโทรมๆ ก็แตกกิ่งอันนี้เป็นกิ่งใหม่ มีแตกยอดขึ้นมา กิ่งเก่าๆจะอยู่ด้านล่าง ที่เคยโทรมนี่กับคราบ เก่าๆที่ยังเป็นเชื้อราเราก็เด็ดทิ้งไป เอาไปทิ้งให้ ไกลๆสวนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับเป็นคลิปสั้นๆ ที่ให้ดูว่า น้ำหมักก็มีประโยชน์ โดย จะทำให้พืช งาม และยังมีผลช่วยให้ป้องกันเชื้อรา บางชนิดที่ทำให้ ใบเหลือง ต้นแคระแกนโทรมได้ แต่ต้นนี้กำลังงามดีครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ